เรื่อยๆก็ต้องกราบขอโทษพี่น้องที่กำลังใช้จราจรอยู่แถวนี้ด้วยว่านานๆปีมีครั้งนะครับบนเวทีแห่งนี้ก็เช่นกันครับคึกคักมากจากทีมบริหารของพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีศึกษาธิการนะครับในฐานะสมาชิกพรรคครับ ยังมีท่านรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะสมาชิกพรรคครับ ยังมีท่านรัฐมนตรีณัฐวุฒิใสเกื้อ ในฐานะสมาชิกพรรคครับ และขณะนี้ครับเช่นกันครับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง เป็นผู้นำประเทศในการขับเคลื่อนประเทศไทย ให้นำไปสู่ความสุข ความเจริญเศรษฐกิจรุ่งเรืองเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวต่างชาตินะครับด้วยทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ครอบคลุมทุกนโยบายและทำได้จริงและขณะนี้นะครับท่านก็กำลังจะเข้ามาช่วยในการทำให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นมหานครแห่งความสุขครับ ขณะนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมครับ ขอเสียงมือดังๆแล้วต้อนรับคณะท่านนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร บนเวทีแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหได้ยินอย่างนี้นี่โอ้โห พลังอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ย ใครบอกว่าพี่น้องชาวกทมพลังไม่เยอะวันนี้พิสูจน์แล้วใช่ไหมคะ จำบรรยากาศนี้ได้ เมื่อครั้งสมัยหาเสียง ที่ยิ่งลักษณ์มาที่นี่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ที่สำคัญ มาที่นี่เสียงมาหาเสียงให้คุณพงศพัฒน์เสียงดังกว่าครั้งที่แล้วอีกเนี่ย ดีใจมากค่ะ ไม่ว่าแล้วนะโอเคไหมคะ ขออนุญาตฝากคุณพงศพัฒน์ได้ไหมคะ ฝากเฉยๆไม่ได้นะต้องทำอะไรอ่ะ ไปลงคะแนนนะ เพราะอะไร ไปลงคนเดียวพอไหมเนี่ยเสียงไม่ได้อ่ะ เอาไปทั้งครอบครัวเลยได้ไหมคะ เอาทั้งหมู่บ้านเลยได้ไหมคะ โอ้อย่างนี้คุณพงศพัฒน์มีหวังแล้วค่ะ โอ้ ไม่ขอเสียงข้างหลังเบอร์9หรือเปล่า ข้างซ้ายค่ะ ข้างขวาได้ยินไหมคะ ขอข้างขวาอีกทีได้ไหมคะ เบอร์อะไรคะ แล้วพี่น้องชาวกทม พี่น้องชาวฝั่งธนเชื่อมั่นหรือไม่ว่าคุณพงศพัฒน์จะลงมือลงงานทันที ดิฉัน มาขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวกทมและชาวฝั่งธนที่เคารพว่า ในฐานะที่เคยร่วมงานกับคุณพงศพัฒน์ คุณพงศพัฒน์เป็นหน้าใหม่สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแต่เป็นหน้าเก่าที่ลงมือรับใช้พี่น้องประชาชนมานานแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พรรคเพื่อไทยขออย่างเดียวได้ไหมคะ ขอโอกาสพรรคเพื่อไทยได้ทำงานรับใช้พี่น้องในกทมได้ไหมคะ พี่น้องคะวันนี้นะขับรถมา เห็นสภาพของฝั่งธน มีหลายๆอย่างที่ควรจะทำอีกมากมายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น สวนสาธารณะควรจะมีไหมเนี่ย สงสัยเราไม่ต้องคุยนโยบายแล้วก็เราเข้าใจกันหมดแล้ว ของสภานะคะ เรียนพี่น้องว่า พรรคเพื่อไทย จะทำงานในการประสานงานกับรัฐบาล อย่างไร้รอยต่อเพื่อนำคุณภาพชีวิตที่ดีกลับมาให้คนกทมค่ะ เราอยากเห็น กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงที่มีความเจริญงอกงามประชาชนมีความกินดีอยู่ดี มีความสุขมีครอบครัวมีสวนสาธารณะและมีไฟไฟสำหรับคนรุ่นใหม่ดีไหมคะ แล้วการทำงานที่เชื่อมต่อกัน อย่างมีการประสานงานและบูรณาการ เราจะร่วมกันในการแก้ปัญหาจราจรดีไหมคะ รถจะได้ไม่ติดใช่ไหมเนี่ย จะได้กลับบ้านเร็วๆใช่ไหมเนี่ย แล้ววันนี้ หลายๆอย่างที่เราพบ เราจะเห็นว่า หลายๆพื้นที่ต้องการการบูรณาการร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมคะ วันนี้ยาเสพติดต้องการเข้าไปแก้ปัญหาทุกพื้นที่ไหม แล้วในฝั่งธนดิฉันเห็นหลายที่เลยค่ะที่ต้องการไฟฟ้า ไฟส่องสว่างตามซอยต่างๆถ้าเราทำงานบูรณาการแบบไร้รอยต่อดิฉันก็เชื่อว่า คุณพงศพัฒน์จะประสานงานกับไฟฟ้านครหลวงในการหาจุดติดตั้งรถไฟส่องสว่างในซอยให้กับพี่น้องประชาชนดีไหมคะ ฝั่งธนอยู่ใกล้ริมแม่น้ำเราควรจะมีลู่วิ่งมีจักรยานให้คนเดินทำให้มีทางเท้าที่ดีขึ้นดีไหมคะ วันนี้ บริการสุขภาพเราอยากเห็นการบริการสุขภาพนั้นเปิดให้บริการอย่างทั่วถึงดีไหมคะ ปัญหายาเสพติดต่างๆฉันก็อยากเห็นการแก้ไขปัญหาเพราะคุณกมลทรัพย์ผ่านงานการแก้ไขยาเสพติดแล้วใช่ไหมคะ แล้วดิฉันอยากเห็น ฝั่งธนมีการพัฒนาเทียบเท่าฝั่งพระนครดีไหมคะคำนี้ ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า พรรคเพื่อไทยอยากเห็นนโยบายในการประสานงานในเชิงของยุทธศาสตร์แบบไร้รอยต่อ ฉันอยากจะขออนุญาตเรียนอธิบายเรื่องคำว่าไร้รอยต่อนิดนึงนะคะพี่น้องประชาชนคะดิฉันเองอยากมองว่าการทำงานแบบไร้รอยต่อนั้นก็คือการบูรณาการร่วมกัน ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ให้ลดการซ้ำซ้อน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพดีขึ้นนี่คือเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยจะผลักดันนโยบายให้กับคนกทมค่ะ ถ้าเรามีการประสานงานที่ดีดิฉันก็เชื่อว่า จะไม่มีช่องว่างในการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าระหว่างบางหว้ากับท่าพระใช่ไหมคะ พอวันนี้มีช่องว่างอยู่ถ้าเราเชื่อมต่อแล้วพี่น้องก็จะได้ขึ้นรถอย่างเรียบร้อยไม่ต้องขึ้นลงมีทางว่างใช่ไหมคะ หรือไฟส่องสว่างเขตบางขุนเทียนเราสำรวจให้ช่วยไฟส่องสว่างดีไหมคะ หรือว่าวันนี้นะคะดิฉันพบว่าสถิติคนกทม ซื้อยาทานเองแทนที่จะได้ใช้บริการ30 บาทรักษาทุกโรคค่ะ เราน่าจะเปิดจุดบริการต่างๆของคนกทมจุดบริการให้พี่น้องประชาชนมากขึ้นดีไหมคะ เพราะวิถีชีวิตของคนกรุงเทพตื่นแต่เช้ากลับก็ดึกถ้าจะไปหาหมอต้องลางานอย่างนี้ควรจะขยายบริการนะ ก็ต้องฝากท่านต้องฝากหน้าที่ท่านผู้ว่าถ้าพี่น้องประชาชนจะให้โอกาสค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ นโยบายพรรคเพื่อไทยที่นำเสนอเรื่องการประสานงานกับรัฐบาลแบบไร้รอยต่อ เราสนับสนุนว่าการประสานงานแบบไร้รอยต่อต้องมีการตรวจสอบค่ะ ใช่ไหมคะกทม ต้องมีสภากทม ที่ทำหน้าที่ในการกำกับควบคุมดูแลในการปฏิบัติงานของผู้ว่าราชการใช่ไหมคะ เพราะกทม มีพรบระเบียบบริหารกทมอยู่แล้วชัดเจนค่ะ นอกจากนั้นก็ควรจะมีกลไกอื่นในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกลไกระดับชาติระดับท้องถิ่นและระดับประชาชนต้องตรวจสอบผู้ว่ากทมได้ใช่ไหมคะ เราอยากเห็นการทำงานที่ประสานมือกันระหว่างมือซ้ายกับมือขวา แต่สองมือต้องทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ อย่างนี้จะให้โอกาสพรรคเพื่อไทยไหมคะ รักพรรคเพื่อไทยไหมเนี่ย เรารักยิ่งลักษณ์หรือเปล่า ถ้ารักยิ่งลักษณ์รักพงศพัฒน์ไหม อย่างนี้ต้องไปเชียร์ต่อ โอ้โหได้ยินแล้วสบายใจมากมีความสุขมากแต่อย่าลืมนะคะวันที่3มันถึงเร็วๆนะคะ3 มีนา เดี๋ยวไปกาเบอร์9ไม่ทำเดี๋ยวพงศพัฒน์จะร้องไห้ เบอร์9นะโอ้ขอบคุณค่ะยังไงนะคะอย่าลืมวันที่3 มีนากาเบอร์ ขอฝากคุณพงศพัฒน์ไว้ในหัวใจคนกทมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ